ลองนึกดูนะ เรามองดวงอาทิตย์ทุกเช้า เห็นดวงจันทร์เกือบทุกคืน เหมือนเรารู้จักมันดีอยู่แล้ว แต่จริงๆ ระบบสุริยะยังเต็มไปด้วยความลับ ที่แทบไม่มีใครเล่าให้ฟัง คุณรู้หรือเปล่าว่ามีดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองย้อนทิศ จนพระอาทิตย์ขึ้นจากทางตะวันตก หรือว่าดวงจันทร์ที่อยู่กับโลกมาตลอดกำลังค่อยๆหนีห่างออกไปทุกปี จนในอนาคตจะไม่มีสุริยุปราคาเต็มดวงให้เห็นอีกเลย นี่ยังไม่รวมภูเขาไฟยักษ์บนดาวอังคาร ที่สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ตั้งเกือบ สาม เท่า หรือดาวเสาร์ทั้งดวงที่ถ้ามีทะเลใหญ่พอ มันจะลอยน้ำได้เหมือนลูกบอลจริงๆ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้ว่า ถึงจะอยู่ในระบบสุริยะมาตลอดชีวิต แต่ความจริงเรายังรู้น้อยกว่าที่คิด วันนี้เลยอยากชวนคุณมาฟัง สิบ เรื่องจริงของระบบสุริยะที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน รับรองว่าฟังแล้วจะต้องว้าว จนอยากเล่าต่อให้เพื่อนฟังแน่นอน
ถ้าพูดถึงระบบสุริยะ ทุกคนคงนึกถึงดาวเคราะห์มากมาย ทั้งโลก ดาวอังคาร ดาวเสาร์ หรือแม้แต่พลูโต แต่จริงๆ แล้ว ตัวเอกที่แท้จริงของระบบนี้ก็คือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มีมวลมากจนกินสัดส่วนถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด หมายความว่า ดาวเคราะห์ทุกดวงที่เราพูดถึงกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีที่ใหญ่ที่สุด หรือแม้แต่ดาวเสาร์ที่มีวงแหวนสวยงาม รวมกันแล้วก็ยังเล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ ลองจินตนาการง่ายๆนะ ถ้าระบบสุริยะทั้งระบบมีน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม ดวงอาทิตย์ก็หนักไปแล้วเกือบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโล ส่วนดาวเคราะห์ทั้งหมดรวมกัน มีแค่ไม่ถึง สอง กิโลเท่านั้นเอง ฟังดูเหมือนเล่นตลก แต่จริงๆ แล้วนี่คือข้อเท็จจริง เพราะดวงอาทิตย์คือ ศูนย์กลางแรงโน้มถ่วง ทุกสิ่งทุกอย่างในระบบสุริยะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์น้อย หรือแม้แต่เศษฝุ่นเล็กๆ ล้วนต้องโคจรรอบมันทั้งนั้น ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ ระบบสุริยะของเราก็คงไม่ต่างอะไรกับกองเศษหิน ที่กระจัดกระจายอยู่ในอวกาศ แต่สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นแค่ก้อนมวลมหาศาลเฉยๆ มันยังเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์ ที่ปล่อยพลังงานออกมาตลอดเวลา แสงและความร้อนที่เรารับทุกวัน ก็คือสิ่งที่ทำให้โลกเรามีชีวิตอยู่ได้ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ เราไม่เพียงแค่ไม่มีความอบอุ่น แต่เราอาจไม่มีแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตให้พูดถึง แล้วลองคิดดูนะ ดวงอาทิตย์แค่อยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังสร้างปริศนาให้เราอยู่ตลอดเวลา ทั้งการลุกจ้าของมัน การปลดปล่อยพายุสุริยะ หรือแม้แต่ชะตากรรมสุดท้ายของมันที่วันหนึ่งจะดับลง และเมื่อพูดถึงแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลที่ควบคุมทุกสิ่ง มันก็พาเราไปสู่หัวข้อถัดไปพอดี เรื่องของดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ยักษ์ ที่ไม่ได้เป็นแค่ดาวสวยๆ แต่ยังทำหน้าที่เหมือนโล่ป้องกันโลกของเราด้วย หลังจากที่เรารู้แล้วว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง คราวนี้ลองมองไปที่ดาวเคราะห์ยักษ์ของระบบสุริยะ อย่างดาวพฤหัสบดี หลายคนอาจจะนึกถึงมันแค่ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ ที่มีลายเป็นแถบๆ และมีจุดแดงยักษ์สวยงาม แต่จริงๆ แล้ว ดาวพฤหัสบดีเป็นมากกว่านั้นเยอะ สิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือ ดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เหมือนโล่ป้องกันโลกของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะแรงโน้มถ่วงของมันมหาศาลมาก มากกว่าโลกเกือบ สามร้อย เท่า ทำให้เมื่อมีวัตถุอวกาศ เช่นดาวหาง หรือดาวเคราะห์น้อย ที่กำลังจะพุ่งเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน ดาวพฤหัสบดีมักจะเป็นตัวที่ดึงดูดไว้ หรือไม่ก็กระแทกเส้นทางวงโคจรของมันให้เบี่ยงออกไป ไม่ให้ตรงดิ่งมาหาโลกโดยตรง เคยมีหลักฐานให้เห็นชัดเจนด้วย อย่างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดาวหางชูเมเกอร์เลวีเก้าพุ่งชนดาวพฤหัสบดีอย่างแรง กลายเป็นภาพที่นักดาราศาสตร์ทั่วโลกจับตามอง ตอนนั้นแรงระเบิดที่เกิดขึ้นมีพลังงานมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูกรวมกัน และถ้าไม่มีดาวพฤหัสบดีคอยรับแทน ใครจะไปรู้ว่ามันอาจเปลี่ยนเส้นทางเข้ามาชนโลกแทนก็ได้ พูดอีกอย่างก็คือ โลกเราโชคดีที่มีผู้พิทักษ์อย่างดาวพฤหัสบดีคอยยืนอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดี มันเหมือนมีบอดี้การ์ดอวกาศตัวใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ คอยกันภัยไม่ให้วัตถุอวกาศเข้ามาถึงเราได้ง่ายๆ และเมื่อเราพูดถึงความแปลกประหลาดของดาวเคราะห์ยักษ์แบบนี้ มันก็ทำให้นึกถึงดาวอีกดวงหนึ่ง ที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่กลับมีพฤติกรรมสุดแปลกจนเกือบจะสวนทางกับทุกดวงในระบบสุริยะ นั่นก็คือดาวศุกร์ ดาวที่หมุนรอบตัวเองย้อนทิศกับชาวบ้านเขา จากดาวพฤหัสบดีที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดอวกาศของเรา คราวนี้มาลองมองไปที่ดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด และมักถูกเรียกว่าฝาแฝดของโลก เพราะขนาดใกล้เคียงกันเกือบเป๊ะ แต่เชื่อไหมว่า พฤติกรรมของมันกลับต่างออกไปแบบสุดขั้ว สิ่งที่ทำให้ดาวศุกร์พิเศษกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ก็คือ มันหมุนรอบตัวเองย้อนทิศ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราอยู่บนดาวศุกร์ เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากทางตะวันตก และตกลงทางตะวันออก ซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดบนโลก และดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะ คำถามคือ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นักวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ บางทฤษฎีบอกว่าอาจเกิดจากการชนครั้งใหญ่ในอดีต ที่ทำให้ทิศการหมุนของดาวศุกร์พลิกกลับ หรืออีกมุมก็คือ แรงโน้มถ่วงร่วมกับดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ค่อยๆ ดึงทิศการหมุนของมัน ให้เปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาหลายพันล้านปี ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ การหมุนย้อนทิศนี้ทำให้บรรยากาศของดาวศุกร์เต็มไปด้วยกระแสลมรุนแรงระดับโหด มันพัดรอบดาวด้วยความเร็วสูงกว่าการหมุนรอบตัวเองซะอีก และนี่คือเหตุผลที่ดาวศุกร์กลายเป็นโลกที่ร้อนแรงที่สุดในระบบสุริยะ อุณหภูมิพื้นผิวสูงพอจะหลอมตะกั่วให้ละลายได้เลยทีเดียว แต่เรื่องของดาวศุกร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะถ้าเราเจาะลึกลงไปอีก คุณจะพบว่าหนึ่งวันบนดาวศุกร์มันยาวนานกว่าหนึ่งปีของมันเองเสียอีก เรื่องนี้ฟังแล้วอาจทำให้คุณสับสน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่ทำให้ดาวศุกร์น่าทึ่งแบบสุดๆ
เมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงความประหลาดของดาวศุกร์ที่หมุนรอบตัวเองสวนทางกับชาวบ้านไปแล้ว แต่นี่คือเรื่องที่ทำให้ดาวศุกร์ยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีก หนึ่งวันบนดาวศุกร์ยาวนานกว่าหนึ่งปีของมันเอง ฟังแล้วอาจจะงงใช่ไหมคะ มาลองแยกให้เข้าใจง่ายๆกันก่อน ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้ามาก จนใช้เวลาถึง สองร้อยสี่สิบสาม วัน ซึ่งที่เพื่อเทียบกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมัน กลับใช้เวลาเพียง สองร้อยยี่สิบห้า วันโลกเท่านั้น แปลว่า ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเอง ช้ากว่าการวิ่งรอบดวงอาทิตย์ซะอีก พูดให้ง่ายขึ้นก็คือ ถ้าเราไปอยู่บนดาวศุกร์ เราจะต้องรอเกือบ แปด เดือนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นใหม่อีกครั้ง ทั้งที่ในเวลานั้น ดาวศุกร์เดินทางรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งปีไปแล้วด้วยซ้ำ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่บนดาวศุกร์ เช้าหนึ่งครั้งอาจยาวนานจนคุณแก่ไปครึ่งปีแล้วกว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ตก และถ้าให้วัดเวลาเป็นวันแบบที่เราคุ้นเคย มันคงไม่มีความหมายอะไรบนดาวดวงนี้เลย การหมุนที่ช้าและย้อนทิศแบบนี้ยังเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ดาวศุกร์มีบรรยากาศร้อนจัดและแปรปรวนสุดๆด้วย พูดได้เลยว่าถ้าโลกเป็นบ้านที่พอดีพอดีสำหรับสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์ก็คือบ้านที่แสนโหดร้าย ทั้งวันยาวนานเกินไป อุณหภูมิสูงจนอยู่ไม่ได้ และสภาพอากาศก็ไม่เป็นมิตรแม้แต่น้อยด้วย แต่พอพูดถึงเรื่องความต่างและความแปลกของดาวเคราะห์แล้ว มันก็ทำให้นึกถึงอีกหนึ่งเรื่องสุดพีคในระบบสุริยะ นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนสวยงาม และยังมีคุณสมบัติประหลาดประหลาดจนแทบไม่น่าเชื่อ เช่นการที่มันลอยน้ำได้
ถ้าพูดถึงดาวเสาร์ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึง คงเป็นวงแหวนขนาดมหึมาที่สวยงามรอบตัวมัน แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่เบาจนไม่น่าเชื่อ
ดาวเสาร์มีความหนาแน่นเฉลี่ยน้อยกว่าน้ำ ฟังดูเหมือนเรื่องตลก แต่เป็นความจริงแบบวิทยาศาสตร์เลย ถ้าสมมติว่ามีมหาสมุทรยักษ์ใหญ่ พอจะใส่ดาวเสาร์ทั้งดวงได้ แล้วเราปล่อยให้มันตกลงไป ดาวเสาร์จะลอยอยู่บนผิวน้ำเหมือนลูกวาฬยักษ์ เหตุผลก็เพราะดาวเสาร์ไม่ได้เป็นดาวหินแข็งๆแบบโลกหรือดาวอังคาร แต่มันประกอบไปด้วยก๊าซเป็นหลัก โดยเฉพาะไฮโดรเจนกับฮีเลียม โครงสร้างภายในจึงไม่แน่นหนา ทำให้ทั้งดวงมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำจริงๆ แต่นั่นไม่ได้แปลว่ามันเล็กหรืออ่อนแอ ดาวเสาร์มีขนาดใหญ่มหาศาล เส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าโลกเกือบเก้าเท่า และยังมีดวงจันทร์บริวารมากมาย โคจรรอบตัวเกิน แปดสิบ ดวง เรียกได้ว่าถึงจะเบา แต่ก็อลังการมากในแง่ขนาดและความงาม และเมื่อพูดถึงความใหญ่โตอลังการแบบนี้ ก็ต้องไม่ลืมอีกหนึ่งสิ่งมหึมาที่อยู่ไม่ไกลจากโลกมากนัก ภูเขาไฟที่สูงที่สุดในระบบสุริยะบนดาวอังคาร Olympus Mons ที่ความสูงของมันทิ้งห่างเอเวอเรสต์ไปแบบไม่เห็นฝุ่น
จากดาวเสาร์ที่เบาจนลอยน้ำได้ มาลองขยับสายตามาที่ดาวเพื่อนบ้านใกล้โลก อย่างดาวอังคารกันบ้าง หลายคนอาจจะรู้จักดาวอังคาร ในฐานะดาวแดง ที่นักวิทยาศาสตร์ หวังจะสร้างฐานถาวรในอนาคต แต่สิ่งที่น้อยคนนักจะรู้ก็คือ ดาวดวงนี้ซ่อนภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในทั้งระบบสุริยะเอาไว้ ภูเขาไฟแห่งนั้นมีชื่อว่า Olympus Mons ความสูงของมันพุ่งขึ้นไปกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร หรือราวๆ สองจุดห้า เท่าของภูเขาเอเวอเรสต์บนโลก และไม่ใช่แค่สูงอย่างเดียว มันยังใหญ่โตจนฐานกินพื้นที่กว้างเท่ากับทั้งประเทศฝรั่งเศสรวมกัน สาเหตุที่มันโตได้ขนาดนี้ ก็เพราะบนดาวอังคารไม่มีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่เหมือนบนโลก เวลาที่ภูเขาไฟปะทุ ลาวาก็จะซ้อนทับกองอยู่ที่เดิมซ้ำๆ เป็นเวลาหลายร้อยล้านปี จนก่อตัวกลายเป็นยักษ์ภูเขาไฟมหึมาอย่างที่เห็น ถึงตอนนี้ Olympus Mons ถูกจัดว่าสงบแล้ว คือไม่ได้ปะทุอีกต่อไป แต่ก็ยังเป็นหลักฐานที่ทำให้เราเห็นว่า ธรรมชาติของดาวอังคารเคยดูเดือดแค่ไหนในอดีต และพอพูดถึงปรากฏการณ์ที่กินเวลายาวนานนับร้อยล้านปี มันก็ทำให้นึกถึงอีกหนึ่งเรื่องที่อลังการไม่แพ้กัน พายุยักษ์บนดาวพฤหัสบดี ที่โหมกระหน่ำต่อเนื่องยาวนานกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี และยังคงพัดอยู่จนถึงทุกวันนี้
หลังจากเราเพิ่งพูดถึงภูเขาไฟยักษ์บนดาวอังคาร คราวนี้ลองหันไปดูดาวเคราะห์ยักษ์ก๊าซอย่างดาวพฤหัสบดี ที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเรื่องความยิ่งใหญ่อลังการเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ดาวพฤหัสบดีโดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ จุดแดงใหญ่ หรือ Great Red Spot
นี่คือพายุยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าทั้งโลกของเราเสียอีก และที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ มันพัดต่อเนื่องมาแล้วนานกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี ลองนึกภาพดูนะ พายุบนโลกเราใหญ่ที่สุดก็แค่พายุไต้ฝุ่นหรือเฮอริเคนที่กินเวลาไม่กี่สัปดาห์ แต่บนดาวพฤหัสบดี กลับมีพายุที่ยืนยงยาวนานกว่าประวัติศาสตร์มนุษย์สมัยใหม่อีก ความแรงของลมในพายุจุดแดงใหญ่นี้ พัดด้วยความเร็วกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแม้ช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์พบว่า ขนาดของมันเริ่มเล็กลงบ้าง แต่ก็ยังใหญ่เกินจะจินตนาการอยู่ดี พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเราเอาโลกไปวางในพายุนี้ โลกทั้งดวงยังเล็กกว่าพายุลูกเดียวของดาวพฤหัสบดี พายุจุดแดงใหญ่ คือหนึ่งในหลักฐานที่บอกเราว่า ธรรมชาติในอวกาศ มันไม่ได้แค่สวยงาม แต่มันยังรุนแรง และเต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด และพอพูดถึงสิ่งที่ยังเต็มไปด้วยปริศนา ก็ต้องไม่ลืมเรื่องของดวงจันทร์ คู่หูของโลก เพราะมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า โลกเราอาจเคยมีดวงจันทร์ไม่ใช่หนึ่ง แต่เป็นสองดวง
เวลาพูดถึงดวงจันทร์ เรามักจะนึกถึงแค่ดวงเดียวที่คอยโคจรรอบโลกมาตลอด แต่คุณรู้หรือเปล่า มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่า โลกเราอาจเคยมีดวงจันทร์ถึงสองดวงในอดีต แนวคิดนี้มาจากการศึกษาสภาพพื้นผิวของดวงจันทร์เอง เราจะเห็นว่าด้านหนึ่งของดวงจันทร์เรียบและกว้าง ส่วนอีกด้านกลับขรุขระเต็มไปด้วยภูเขาและร่องรอยการชนปะทะ นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่า ความต่างนี้อาจเกิดจากการที่โลกเคยมีมูลเล็ก หรือดวงจันทร์อีกดวงหนึ่งที่โคจรรอบโลกพร้อมๆ กับดวงจันทร์หลัก แล้วในที่สุดดวงจันทร์เล็กนั้นก็พุ่งเข้าชนรวมกับดวงจันทร์ใหญ่ทำให้พื้นผิวด้านหนึ่งของดวงจันทร์บวมหนาและขรุขระกว่าด้านอีกฝั่ง ซึ่งอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมดวงจันทร์ที่เราเห็นทุกวันนี้ถึงมีลักษณะแปลกๆแบบนั้น แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังเป็นเพียงทฤษฎี ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่คิดว่าโลกเราอาจเคยมีพระจันทร์สองดวงอยู่บนท้องฟ้าในคืนเดียวกัน ก็น่าตื่นเต้นจนอยากเห็นภาพเลยใช่ไหม และยิ่งพูดถึงดวงจันทร์ก็ยิ่งมีอีกข้อเท็จจริงหนึ่งที่เกี่ยวกับมันที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่กับเราอย่างนิ่งๆ แต่มันกำลังค่อยๆ ถอยห่างออกจากโลกในทุกๆ ปี
ถ้าเรามองดวงจันทร์ในคืนนี้ มันก็ดูเหมือนจะอยู่ที่เดิมมาตลอดใช่ไหม แต่ความจริงแล้ว ดวงจันทร์ไม่ได้หยุดนิ่ง มันกำลังหนีห่างออกจากโลกทีละน้อย นักวิทยาศาสตร์ใช้เลเซอร์สะท้อนจากอุปกรณ์ที่มนุษย์ทิ้งไว้บนดวงจันทร์ ตอนภารกิจอพอลโล แล้วพบว่า ดวงจันทร์เคลื่อนห่างจากโลกประมาณ สามจุดแปด เซนติเมตรต่อปี ฟังดูเหมือนน้อยนิด แต่ถ้าคูณด้วยหลักล้านปี มันก็เป็นระยะทางที่มหาศาล สาเหตุมาจากแรงโน้มถ่วง และการถ่ายโอนพลังงานระหว่างโลกกับดวงจันทร์ การที่โลกหมุนรอบตัวเอง กับการที่ดวงจันทร์โคจร มันค่อยๆแลกพลังงานกัน ผลก็คือ โลกหมุนช้าลงทีละนิด ส่วนดวงจันทร์ก็ถูกผลักให้ออกห่างไปเรื่อยๆ ผลที่ตามมาก็คือ ในอนาคตอันไกลโพ้น จะไม่มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงอีกต่อไป เพราะดวงจันทร์จะอยู่ไกลเกินกว่าจะบังดวงอาทิตย์ได้พอดีเหมือนทุกวันนี้ นึกแล้วก็น่าใจหายนิดๆนะ สุริยุปราคาที่เราตื่นตาตื่นใจกันทุกวันนี้ วันหนึ่งมันจะหายไปจากโลกจริงๆ และเมื่อพูดถึงปลายขอบเขตของสิ่งที่เรารู้จัก มันก็นำไปสู่หัวข้อสุดท้ายที่อลังการที่สุด เพราะระบบสุริยะของเราอาจยังไม่จบแค่ดาวเคราะห์ หรือดาวแคระ ขอบเขตจริงๆของมันอาจยื่นออกไปไกลกว่าที่ใครจะนึกถึง
เรามักจะเรียนกันว่าระบบสุริยะจบลงที่ดาวเนปจูนหรือไม่ก็พลูโต แต่ความจริงแล้ว ขอบของระบบสุริยะอาจจะไกลออกไปกว่านั้นมากๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มีเขตหนึ่งที่เรียกว่า Oort Cloud มันคือกลุ่มมหึมาของก้อนน้ำแข็ง ดาวหาง และวัตถุอวกาศเล็กๆ ที่โอบล้อมระบบสุริยะเอาไว้เหมือนเปลือกไข่ ระยะทางของมันไกลจนยากจะจินตนาการ อาจอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ถึงหนึ่งปีแสง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราแทบไม่เคยเห็น Oort Cloud โดยตรงเลย แต่เรารู้ว่ามันน่าจะมีอยู่ เพราะดาวหางหลายดวงที่โผล่เข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน ก็ดูเหมือนจะมีต้นกำเนิดมาจากเขตนี้ พูดอีกอย่างก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่าระบบสุริยะ อาจยังเป็นแค่พื้นที่ใกล้บ้าน เพราะขอบเขตจริง ๆ ของมันอาจกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยปริศนามากกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และนี่เองคือเสน่ห์ของการสำรวจจักรวาล ยิ่งเราเรียนรู้มากขึ้น เราก็ยิ่งพบว่ามีสิ่งที่เรายังไม่รู้มากขึ้นเช่นกัน
ตลอดเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เราเดินทางผ่านความลับมากมายของระบบสุริยะ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ที่ครองมวลเกือบทั้งหมด ดาวพฤหัสบดีที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ด ดาวศุกร์ที่ทั้งหมุนย้อนทิศและมีวันยาวกว่าปี ดาวเสาร์ที่ลอยน้ำได้ ภูเขาไฟยักษ์บนดาวอังคาร ไปจนถึงพายุจุดแดงใหญ่ที่พัดมานานกว่าประวัติศาสตร์มนุษย์ ยังมีทฤษฎีว่าครั้งหนึ่ง โลกอาจมีดวงจันทร์ถึงสองดวง และแม้แต่ดวงจันทร์ที่เรามองเห็นทุกคืน ก็ยังค่อยๆ ถอยห่างออกไปทีละเซนติเมตร ก่อนจะปิดท้ายด้วย Oort Cloud ขอบเขตลึกลับ ที่อาจเป็นชายแดนแท้จริงของระบบสุริยะเรา
เรื่องทั้งหมดนี้สะท้อนสิ่งหนึ่งชัดเจน แม้เราจะอาศัยอยู่ในระบบสุริยะมาตลอด แต่ความจริงแล้วเรารู้จักมันน้อยมาก ยิ่งเราค้นคว้าก็ยิ่งเจอคำถามใหม่ๆ ที่รอการไขปริศนา และบางทีนี่แหละ คือความมหัศจรรย์ของการมองออกไปยังท้องฟ้า มันทำให้เรารู้ว่า โลกของเราเล็กแค่ไหน และยังมีจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่รอให้สำรวจอีกมาก คำถามคือ ใน สิบ เรื่องจริงที่เล่าไป มีข้อไหนที่ทำให้คุณว้าวที่สุด หรือคุณมีแฟกต์เกี่ยวกับอวกาศที่อยากแชร์เพิ่มบ้างไหม ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เพื่อจะได้กลายเป็นเรื่องราวต่อไปที่เราจะหยิบมาพูดถึง และถ้าอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพราะการผจญภัยในจักรวาลของเรายังอีกยาวไกล แล้วคุณจะไม่อยากพลาดแน่นอน